แยกประเภท แยกประเภท ไอ้แบบนี้ไม่เอาแน่นอนครับหน้าตา
ได้
ทิ้งได้เลย หน้าตาแนวๆนี้ทิ้งได้
แก้ว
นี่แก้วด้วย
อย่างนี้ได้ อย่างนี้ก็บางที่รับ นี่โชคดีไม่มีคนนะไม่งั้นครับ
มีสายรัดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ไปเลยเจ๊ โดยรวมแล้วเห็น ผลเยอะกว่า
อ่าได้เยอะกว่า
แบบนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม พวกกระป๋อง
อันนี้เป็นกระดาษค่ะ
อ๋อได้ไหมได้
ได้โลละบาท
อ๋อ
แบบที่
อ๋อเป็นกระดาษ หลากหลายราคา เขาถึงมีสอนใช่ไหมวิธีแยกขยะใช่ไหม
ใช่
ว่ามันยาก มันยากพอของ
แต่ถ้าพี่ตัดอันเนี้ยมาก็จะได้อีกราคาหนึ่ง
นะ
ตัดแค่นี้ไม่ต้องเอาฝาออก
ตัดแปลว่าอะไรตัดอะไรอ่ะ
มันจะเป็นสกรีน
อ๋อตัดไอ้นี่ ตัดทิ้งอะนะ
ตัดให้มันเป็นใสๆแบบนั้น
อ๋อตัดทิ้งอะเหรอ
ค่ะ
อ๋อเหรอมีราคา
ส่วนพวกเนี้ยเอาไม่แกะถ้าแกะออกก็แกะถ้าแกะไม่ออกก็กรีดออก
อยู่ทิ้ง
ค่ะก็ได้อีกราคา
อ๋อ วิธีแยกมัน
พี่ตัดผ้าอาเจ๊กดหมดกดเพชรหมดแล้ว
ซับซ้อน
เอา
หมดแล้วกดเพชร